จ่อถึงวันดับสูญ จตุพรฟันธงเศรษฐาชวดเก้าอี้นายกแน่นอนลั่นเพื่อไทยจ่อถึงวันดับสูญ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายจตุพรพรหมพันธุ์ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน เฟซบุ๊กไลฟ์รายการประเทศไทย ต้องมาก่อนเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอน ตามกรรม โดยมั่นใจว่านายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดต นายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยไม่มีวันได้เป็นนายกแน่นอน เพราะสวไม่โหวตเสียงให้ซ้ำร้ายเมื่อจับมือ ข้ามขั้วกับพรรคสองลุงยิ่งไม่เหลือประชาชนคอยปกป้องคุ้มกันแล้ว หายนะจะโหมถล่มจนแทบสูญสิ้นทางการเมือง นายจตุพรกล่าวว่านายภูมิธรรมเวชยชัย รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเปรียบการตั้งรัฐบาลของเพื่อไทยว่ามีความ เจ็บปวดเหมือนทารกแรกเกิดจากครรภ์มารดาแต่ความจริงแล้ว ควรอธิบายว่าเจ็บปวดเหมือนคนแก่กำลังเข้าโรงมากกว่า เพราะทารกแรกเกิดจะมีชีวิตใหม่ และตรงกันข้ามกับความหายนะที่ได้อำนาจด้วยการตระบัดสัตย์กลับกลอกต่อผู้สนับสนุนมากมาย ดังนั้นอย่ามาทำอวดดีเป็นคนเสียสละในบรรดาแปดพรรค เอ็ม โอ ยู จับมือตั้งรัฐบาลที่ผ่านมานั้นเพื่อไทย ต่อต้านพรรคภูมิใจไทยไม่ให้เข้าร่วมรัฐบาลเด็ดขาดหลังจากฉีก เอ็ม โอ ยู แล้วภูมิใจไทยเป็นพรรคแรกที่เพื่อไทยเชิญ มาเจรจาเข้าร่วมรัฐบาลด้วยจึงเป็นวิธีการที่บัดซบ และน่าละอายกับความไม่ซื่อตรงต่อมิตรอย่างยิ่งนายจตุพรเสนอต่อ นายเศรษฐาว่าต้องพิสูจน์ข้อกล่าวหาที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นำมาเปิดโปงโดยใช้ข้อเท็จจริงมาเปิดเผยเป็นข้อข้อ อย่าชี้แจงเหมารวมเพราะถ้ายังเก็บเงียบแล้วเมื่อเข้าสู่การอภิปรายในสภาจะถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้นถึงคุณสมบัติความซื่อสัตย์ สุจริตจริยธรรมนักการเมืองรวมทั้งคำประกาศจะแก้ ม หนึ่งร้อยสิบสอง เมื่อช่วงหาเสียงเลือกตั้งสวก็คงไม่ละเว้น ส่วน นายเศรษฐาในฐานะผู้บริหารสูงสุดไม่รู้รายละเอียดการตั้งบริษัทนอมินีมากู้เงินหรือไม่นั้นเงินกู้ หนึ่งพัน ล้านบาท ออกจากบริษัทต้องตรวจสอบปูมหลังของบริษัทที่ยื่นขอกู้ด้วยแต่ที่สำคัญกว่านั้นผู้ขอกู้มีอาชีพแม่บ้านและยามรักษา ความปลอดภัยกลับไม่รู้เรื่องเลยจึงสะท้อนถึงการนำชื่อมาสวมรอยจดทะเบียนตั้งบริษัทจากนั้นก็อ้อมไปซื้อหุ้นดังนั้น นายเศรษฐาจะบอกว่าไม่รู้คงไม่ได้เสียแล้วสิ่งที่นายเศรษฐาต้องชี้แจงคือหลักในการปล่อยเงินกู้จากบริษัทแม่ ให้บริษัทลูกและมาบริษัทนอมินีแล้วย้อนวนมาซื้อที่ดินกลับอีกทอดหนึ่งจึงเกิดสงสัยว่าทำไมบริษัทแม่จึง ไม่ซื้อตรงและทำไมต้องใช้บริษัทจดทะเบียนที่เจ้าตัวคนกู้เงินไม่รู้เรื่องด้วยไม่เกี่ยวข้องซึ่งนายเศรษฐาจึงจำเป็น ต้องชี้แจงเรียงข้อให้ชัดเจนก่อนถึงวันโหวตนายก ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ซึ่งในการโหวตนายกวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้มั่นใจว่า นายเศรษฐาจะไม่ได้เสียงสนับสนุนถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงคือเกินครึ่งของรัฐสภาแม้เพื่อไทยมั่นใจได้เสียงสนับสนุนเกินแล้ว แต่ยืนยันว่านายเศรษฐาจะไม่ได้เป็นนายกอย่างแน่นอนนายจตุพรกล่าวนายจตุพรกล่าวด้วยว่าจากนี้ต้องจับตา เพื่อไทยจะส่งเทียบเชิญพรรคพลังประชารัฐ พปรช กับพรรครวมไทยสร้างชาติ รทสช มาร่วมรัฐบาลจะเกิดขึ้น ในวันไหนเพราะจะเป็นวันเริ่มหายนะของเพื่อไทยอย่างแท้จริงอย่างไรก็ตามแม้ทั้งสองพรรคนี้จะออกเสียงโหวตนายก ให้นายเศรษฐาก็ตามแต่สวจะไม่โหวตให้อยู่ดีนายจตุพรกล่าวว่าคนเสื้อแดงที่ร่วมต่อสู้ร่วมเป็นร่วมตายไม่เคยสำแดง ตนว่าอยากจะได้อะไรจากเพื่อไทยเลยซึ่งเป็นประชาชนของจริงจำนวนมากและจะระบาดขึ้นด้วยอารมณ์สั่งสมชิงชัง ดังนั้น ที่ผ่านมาเพื่อไทยจำเป็นทอดเวลาตกลงร่วมรัฐบาลกับพปรช และรทสชเอาไว้เพียงยับยั้งอารมณ์โกรธของประชาชน ไว้ชั่วขณะหนึ่งก่อนเมื่อ ยี่สิบสอง สิงหาคมหากไม่ได้นายกแล้ว การนัดวันโหวตครั้งใหม่ในขณะที่อารมณ์ของผู้คนที่เห็นเพื่อไทย ไปจับมือกับพปรชและรทสชจะเป็นเรื่องใหญ่มาก และจะมีการกดดันไปถึงนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคและจะเกิด ข้อเรียกร้องลุกลามไปมากขึ้นขณะที่พรรคสองลุงวันนี้อยู่แบบสบายๆไม่หนักใจเหมือนเพื่อไทย ดังนั้นการสูญเสียอารมณ์ ความรู้สึกของประชาชนเท่ากับเสียการเมืองซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ยิ่งเพื่อไทยไม่ได้นายกอีกทั้งประชาชนสนับสนุนมาหมดไป ชีวิตก็เข้าสู่บัดซบแล้วคนเป็นหัวหน้ายังกลายมาเป็นสมุนสิ่งที่คิดว่าจะได้ก็ไม่ได้แล้วจะเสียมากกว่านี้เนื่องจากไปกระทำการ ไม่ซื่อตรงกับประชาชนจึงจะหาความเจริญไม่ได้นักการเมืองที่คิดไม่ซื่อตรงกับประชาชนจะเป็นยิ่งกว่าเป็นทรราชยิ่งกล้าทรยศ หักหลังความไว้เนื้อเชื่อใจของประชาชนและยังกล้าตระบัดสัตย์ย่อมมีจุดจบแบบน่าสมเพชเวทนาแล้วจะสูญเสียยิ่งกว่าที่คิดไว้เสียอีก